สวัสดีค่ะสำหรับในวิดีโอนี้นะคะ จะพามาเย็บตัวกระเป๋า tote bag กันค่ะ ทรงที่จะเย็บวันนี้นะคะ จะเป็นทรงแบบถือนะคะสำหรับที่เราจะใส่ของหรือว่าไปช้อปปิ้งกันค่ะสำหรับกระเป๋าผ้าที่เราจะเย็บกันในวันนี้นะคะ ผ้าที่เราจะใช้กันค่ะ จะเป็นตัวผ้าแคนวาสนะคะ ตัวผ้าแคนวาสนะคะจะมีความหนาที่แตกต่างกันไปตามออนของตัวเนื้อผ้านะคะ ถ้าอย่างตัวใบนี้ค่ะ ขนาดความหนาของตัวผ้านะคะ จะมีจำนวนออนที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เวลาที่เราเย็บขึ้นมาค่ะ มันก็จะอยู่ทรงได้เองเลยนะคะอันนี้ความหนาอยู่ที่ประมาณ 18 ออนได้นะคะ แต่ถ้าเป็นใบนี้ค่ะ ตัวนี้ความหนาของตัวผ้าค่ะ อยู่ที่ 12 ออนนะคะ เวลาที่เราเย็บออกมาแล้วอะค่ะ อาจจะดูแบบย้วยๆนิดนึงนะคะ อาจจะดูไม่ค่อยแข็งตัวนะคะ ส่วนตัวนี้ 12 ออนเหมือนตัวนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะเพิ่มความหนา สมมุติเราชอบลายผ้าลายนี้นะคะ แต่ว่าของเขาเนี่ยความหนาของเขามันน้อยนะคะ ถ้าเราอยากจะเพิ่มความหนาให้มันอยู่ทรงค่ะ ตัวนี้ค่ะ แนะนำให้รีดตัวกาวสาลูนะคะ ติดไว้กับตัวผ้าอีกทีนึงค่ะ มันก็จะได้อยู่ทรงมากขึ้นค่ะ ส่วนขนาดที่เราจะสอนเย็บกันในวันนี้นะคะ จะสอนเย็บเป็นตัวขนาดตัวนี้ค่ะ ขนาดใหญ่ตัวนี้นะคะ คราวนี้ขนาดค่ะ เราสามารถที่จะปรับลดตามความชอบได้เลยค่ะ ว่าอยากจะได้เล็กได้ใหญ่ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์การเย็บกันเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวาดตัว pattern ตรงนี้ของตัวกระเป๋ากันก่อนนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างตัว pattern นะคะ ที่เป็นช่วงของตัว หูกระเป๋าตัวนี้นะคะ ที่เราจะใช้ถือกันก่อนนะคะ วิธีการสร้างง่ายมากเลยค่ะ หูตรงช่วงตรงนี้ของเรานะคะ ขนาดนะคะ ด้านกว้างตัวนี้ค่ะ อยู่ที่ 10 เซนนะคะ ด้านสูงอยู่ที่ 3 เซนค่ะ เดี๋ยวเราวาดออกมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนนะคะ พอได้สี่เหลี่ยมผืนผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะสร้าง มุมนะคะที่เป็นส่วนโค้งของเขาค่ะ 1 มุมค่ะ อันนี้เราโค้งเองได้เลยนะคะ เราอยากจะให้มันโค้งมากโค้งน้อยขนาดไหนได้เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดออกมาตามรอยที่เราสร้างตัวนี้ก่อนค่ะ เราจะตัดออกมาแบบนี้นะคะตัดช่วงหนึ่งนะคะที่เป็นส่วนโค้งช่วงหนึ่งที่เราทำไว้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราพับครึ่งตัวนี้ค่ะ แล้วเราก็ตัดนะคะ มุมโค้งตามรอยแรกของเราเลยค่ะ 1 อันแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดออกมาค่ะ ทบอีกด้านหนึ่งมาค่ะ แล้วก็ตัดเหมือนเดิมเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ pattern ของเราค่ะ หลังจากเราสร้าง pattern เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตัว pattern ค่ะ มาวาดลงบนผ้านะคะ ขนาดผ้าที่เราตัดนะคะ ตัวนี้นะคะ ทั้งชิ้นนอกแล้วก็ชิ้นซับในนะคะ ก็คือด้านกว้างคือด้านนี้ค่ะ อยู่ที่ 44 เซนนะคะ ส่วนความสูงของตัวกระเป๋าตัวด้านนี้นะคะ อยู่ที่ 42 เซนนะคะ วันนี้ค่ะของเอ็มค่ะ จะอัดเป็นตัวผ้ากาวสาลูเพิ่มความแข็งให้กับตัวเนื้อผ้าด้วยนะคะทำแบบนี้กับตัวผ้าชิ้นหน้าทั้ง2ชิ้นเหมือนกันค่ะส่วนชิ้นซับในนะคะ ก็ตัดขนาด ตามชิ้นผ้าด้านนอกค่ะ ก็คือด้านกว้างอยู่ที่ 44 เซนความสูงค่ะอยู่ที่ 42 เซนแต่ว่าชิ้นซับในเราไม่ต้องอัดตัวผ้ากาวค่ะ เดี๋ยวเราจะวาดตัว pattern นะคะ ลงบนผ้าด้านหลังนะคะ ของตัวผ้าชิ้นถูกของเราตัวนี้นะคะ โดยที่เราจะวัดความสูงจากด้านบนของตัวผ้าเรานะคะ ลงมาค่ะ 4 เซนค่ะ แล้วก็หาจุดกึ่งกลางนะคะของตัว ด้านความกว้างตรงนี้ของเรานะคะ ความกว้างของเราอยู่ที่ 44 เซนนะคะ ครึ่งหนึ่งก็คือ 22 เซนค่ะ mark จุดแล้วก็ตำแหน่งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็นำตัว pattern ของเราตัวนี้นะคะ พับครึ่งด้านนี้นะคะ ให้เป็นตัวกึ่งกลางของตัว pattern ตัวนี้นะคะ ทาบค่ะ ให้จุดกึ่งกลางของตัวนี้กับตัวนี้เท่ากันนะคะ แล้วเราก็จะวาด pattern โดยรอบค่ะ ทำแบบนี้นะคะทั้ง2ชิ้นค่ะ วาด pattern เรียบร้อยนะคะ เราจะเอาผ้าตัวด้านถูกตัวนี้นะคะ หน้าถูกของตัวผ้าด้านถูกตัวนี้นะคะ ประกบกับหน้าถูกของตัวผ้าซับในลงไปค่ะ ประกบลงไปให้เท่ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราใช้หมุดค่ะ กัดโดยรอบนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะมาเย็บตรงส่วนตรงนี้กันค่ะ กัดแบบนี้นะคะโดยรอบนะคะ ยึดผ้า2ชิ้นให้เสมอกันนะคะ ทั้ง2ชิ้นค่ะ จากที่เอ็มเลือกใช้ในวันนี้นะคะเอ็มเลือกตัว Bernina ค่ะ B435 ค่ะ จุดเด่นของจากรุ่น B435 นะคะ ข้อแรกเลยค่ะ จะเป็นตัวหน้าจอนะคะ ระบบสัมผัสค่ะ เพียงแค่เราเลือกกดปุ่มลายนะคะ ที่หน้าจอค่ะ เขาก็จะแสดงผลนะคะ เสมือนจริงลายที่เราจะใช้งานได้ทันทีเลยค่ะจุดเด่นถัดมานะคะ รุ่นนี้ค่ะจะเป็นระบบกระสวยนะคะ Bernina Hook ค่ะ ซึ่งสามารถที่จะจุได้ล่างค่ะ ได้เกือบ2เท่านะคะ จากตัวกระสวยปกติเลยค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะเย็บตามตัว pattern ที่เราวาดไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวตีนผีใสนะคะ เพื่อที่จะสะดวกในการมองเห็นเส้นที่เราจะเย็บกันค่ะ เราจะเริ่มเย็บนะคะด้วยความถี่นะคะอยู่ที่ประมาณ 2.5 ค่ะ เราเย็บมานะคะ พอจนถึงรอยที่เราจะโค้งมุมนะคะ เดี๋ยวเราจะปรับลดค่าความถี่นะคะ ให้เหลือประมาณสัก 1.8 นะคะ เพื่อที่เวลาที่เดี๋ยวเรากลับผ้าออกมาค่ะ ตรงส่วนที่เป็นรอยโค้งของเราอะค่ะ จะได้มุมโค้งที่สวย เราจะเย็บแบบนี้นะคะ กับทุกๆ4มุมของเราเลยค่ะ พอเราลดค่าความถี่ตรงส่วนโค้งแล้วนะคะ แล้วเรากลับมาเย็บตรงเส้นตรงค่ะ เราก็เพิ่มความถี่ขึ้นเป็น 2.5 เหมือนเดิมได้เลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ กับทุกๆมุมโค้งค่ะ เย็บแบบนี้นะคะ กับอีกชิ้นหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเจาะช่องตรงนี้กันค่ะ โดยที่เดี๋ยวเราจะพับนะคะ ผ้าลงไป แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรค่ะ ตัดช่องตรงนี้ออกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดตัวผ้าตรงนี้ออกนะคะ โดยรอบเลยค่ะ โดยที่ให้เหลือตัวตะเข็บตรงนี้นะคะ ประมาณสัก 0.5 พอค่ะ ช่วงที่เป็นรอยโค้งนะคะ เราค่อยๆใช้ตัวปลายกรรไกรนะคะ เราก็ค่อยๆจับโค้งเขานิดนึงนะคะ ตัดแบบเดียวกันทั้ง2ชิ้นเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะขีบมุมช่วงที่เป็นรอยโค้งนะคะ เพื่อเปิดผ้าออกค่ะ ทั้ง4มุมนะคะ ขีบมุมเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับผ้าด้านถูกออกมานะคะ โดยผ่านตัวช่องด้านนี้ออกมาค่ะ ทำแบบเดียวกันแบบนี้ทั้ง2ชิ้นนะคะ กลับผ้าด้านถูกออกมาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามนะคะ กดตัวตะเข็บนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวผ้าด้านนอกนะคะ ปิดตัวผ้าซับในนะคะ แล้วนำไปรีดให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รีดกดลงไปให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บนะคะ กดขอบโดยรอบค่ะ โดยที่ห่างจากตัว ขอบผ้าตรงนี้เข้ามาอยู่ประมาณ 0.5 มิลนะคะ ใช้ความถี่อยู่ที่ประมาณ 2.5 มิลค่ะ เย็บแบบเดียวกันนี้นะคะ กับทั้ง2ชิ้นค่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำผ้าด้านถูกกับด้านถูกของทั้ง2ชิ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ประกบเข้าหากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเย็บโดยรอบทั้ง3ด้านนะคะ ประกบกันเข้าหาอย่างนี้ แล้วเราจะเย็บโดยรอบตรงนี้นะคะ ทั้ง3ด้านค่ะ เย็บด้วยความถี่ที่ 2.5 มิลนะคะ แล้วก็จากตัวขอบตัวผ้าค่ะ ถึงตัวแนวเย็บของเราอยู่ที่ 0.7 มิลค่ะ เย็บตัวผ้าชิ้นนอกนะคะ ประกบกันทั้ง3ด้าน ตัวนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอาชิ้นซับในตัวนี้นะคะ เหมือนกันเลยค่ะ ประกบหน้าถูกกับหน้าถูกเข้าหากันนะคะ แล้วเราก็จับผ้านะคะตัวนี้นะคะ เย็บโดยรอบเลยค่ะ เย็บด้วยความถี่ 2.5 มิลนะคะ แล้วก็ตะเข็บ 0.7 มิลเหมือนตัวผ้าชิ้นนอกเลยค่ะ เย็บออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดมาค่ะ เดี๋ยวเราจะเย็บตัดก้นกระเป๋านะคะ ทั้ง4ด้านก็คือด้านนี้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 นะคะ ก้นกระเป๋าของเราค่ะจะอยู่ที่ 12 เซนนะคะ เราก็จะจับพับแบบนี้นะคะ จับให้ตัวกึ่งกลางของกึ่งกลางตัวนี้ให้ชนกันค่ะ แล้วก็วัดครึ่งค่ะ เราต้องการเย็บตัดก้นกระเป๋านะคะ อยู่ที่ 12 เซน ครึ่งหนึ่งก็คือ 6 เซนนะคะ แล้วก็ขีดเส้นไว้ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ทั้ง 4 ด้าน แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปเย็บค่ะ ตามรอยเส้นค่ะ เย็บตามรอยเส้นสีฟ้านะคะ ที่เราขีดไว้นะคะ ทั้ง 4 มุมเหมือนกันเลยค่ะ เย็บด้วยความถี่นะคะ 2.5 ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะตัดนะคะ ตรงนี้ออกนะคะ ให้เหลือตะเข็บค่ะ อยู่ประมาณ 0.7 มิลนะคะ ทั้ง 4 ด้านค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะกลับตัวผ้าด้านถูกนะคะ ออกมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพับผ้านะคะ ตรงช่วงปากกระเป๋านะคะ ผ้าชิ้นนอกนะคะ พับเข้ามาประมาณ 1 เซนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ชิ้นซับในก็เหมือนกันค่ะ พับเข้ามาประมาณ 1 เซนเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็จะจับประกบกันแบบนี้นะคะ โดยรอบปากกระเป๋านะคะนำไปรีดให้เรียบนะคะ แล้วก็กัดหมุดโดยรอบนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะเย็บกดตัวรอบปากกระเป๋ากันค่ะ รีดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็กัดหมุดก่อนอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เวลาเย็บจะได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยที่เราจะเอารอยตะเข็บนะคะ ของตัวผ้าชิ้นนอกกับตัวผ้าชิ้นในอะค่ะสองด้านนะคะ ให้ตรงกันแล้วก็กัดหมุด แล้วก็กัดหมุดโดยรอบนะคะ กัดหมุดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเย็บกดตะเข็บกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเย็บกดตะเข็บรอบปากกระเป๋านะคะ เพื่อความสะดวกขึ้นค่ะ เดี๋ยวเอ็มจะใช้เป็นตัวตีนผีเบอร์ 10 นะคะ ตีนผีตัวนี้ค่ะจะเป็นตีนผีไว้สำหรับเย็บกดนะคะ ตัวตีนผีนะคะจะมีเป็นตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นตัวกั้นนะคะ เวลาที่เราส่งผ้าก็จะสะดวกขึ้น ตัวนี้จะช่วยกั้นตัวขอบผ้าของเราทำให้เวลาที่เราเย็บออกมาค่ะ ได้แนวเส้นตะเข็บที่ตรงแล้วก็สวยค่ะเดี๋ยวเราจะเย็บนะคะด้วยความถี่อยู่ประมาณ 2.5 มิลนะคะ แล้วก็จากขอบตัวปากกระเป๋าตัวนี้นะคะ ถึงแนวเส้นเย็บตรงนี้ค่ะ อยู่ประมาณ 3 มิลค่ะ เย็บกดขอบปากกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพับมุมขอบกระเป๋าแต่ละมุมนะคะ แล้วนำไปรีดเพื่อที่จะมาเย็บกดแต่ละมุมเพื่อให้เป็นทรงขึ้นมาค่ะ หลังจากเรานำไปรีดนะคะ ขอบของตัวกระเป๋านะคะ ทั้งสองด้านก็จะดูเป็นทรงขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บกดนะคะ รอบตัวขอบกระเป๋าแต่ละขอบเลยนะคะ ทางด้านนี้ด้านล่างนะคะ ด้านล่างแล้วก็ด้านตรงนี้นะคะ เย็บกดทุกขอบเลยค่ะ เราก็ใช้ตีนผีนะคะสำหรับเย็บกดตัวเดิมเลยค่ะ เบอร์ 10 ค่ะ กั้นตัวแนวขอบผ้าตัวนี้ไว้นะคะ แล้วก็เย็บความถี่ค่ะอยู่ที่ 3 มิลนะคะ จากตัวขอบตัวนี้เข้ามาถึงแนวเย็บค่ะ อยู่ที่ประมาณ 3 มิลเหมือนกันค่ะ เย็บกดด้านข้างกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเย็บด้านก้นนะคะ ก็รีดทับลงไปนิดนึงนะคะ ให้เป็นรอยขึ้นมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเย็บกดด้านก้นทุกด้านเหมือนกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระเป๋าของเราค่ะ เห็นไหมคะว่าเย็บง่ายมากเลยค่ะ ขั้นตอนก็ไม่เยอะด้วยนะคะ หากมีคำถามหรือข้อสงสัยต่างๆนะคะ สามารถติดต่อที่ช่องทางด้านล่างได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่ YouTube bernina Thailand ด้วยค่ะ